ใครกำลังตามหานะคะ ลูกค้าขา Revo Prerunner สองจุดสี่ Mid คันนี้ สี่ ประตูปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม ไมล์เพียงแค่ เก้าพัน โลเท่านั้นนะคะพี่จ๋าใครอยากได้เห็นคลิปนี้รีบจับรีบจองไปได้เลยบอกเลยว่ารถคันนี้หล่อมากนะคะ สี่ ประตูสายลุยคันนี้เปิดราคาเพียงแค่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท งวดตลอดสัญญาพี่จ๋า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นเริ่มต้นฟรีดาวน์นะผ่อนเจ็ดปีแปดสิบสี่งวด เดี๋ยวดูตัวรถเลยค่ะ นี่ลูกค้าขาโฉมมิดนะคะ ก็จะได้ไปเลยหล่อๆ ลูกค้าเซ็นเซอร์ข้างหน้าระบบความปลอดภัย สอง ตัวโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะคะ แล้วก็คันนี้ลูกค้าขาตาไฟเห็นไหมเป็น แอล อี ดี Protector มาเรียบร้อยแล้วนะคะ สลัก Hilux มาด้วยเริ่มแต่ห้องเครื่องน็อตเดิมๆ ลูกค้าระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ ห้องเครื่องแน่นๆ แบบนี้เลยสภาพใหม่มากรับประกันรถไม่มีประวัติเฉี่ยวชนพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อเลขคัสซีตัดต่อเลขตัวถังมันแน่นอนลูกค้าขาเม็ดอาร์คเห็นคมชัดนะคะ สติกเกอร์อยู่แล้วก็แผ่นกันความร้อนนะคะ อยู่ครบนี่ไว้ปิดรถให้ดูคันนี้เป็นรถสีเทาเข้มนะ สีเทาเมทัลลิกนะคะ นี่คันนี้ก็จะเป็นซุ้มล้อใหญ่ๆนะคะแม็กอลลอยเดิมๆยาง Bridgestone ขอบ สิบแปด นะคะ กระจกข้างโครเมียมมีไฟเลี้ยวยกสูงนะคะ จะได้เป็นบันไดข้างมานะคะ ทุกคันเลยลูกค้าขาถ้าเป็นตัวยกสูงนะคะคันนี้ก็เป็นระบบไฟฟ้านะ เดี๋ยวขึ้นไปสตาร์ทรถให้ดู นี่ ระบบไฟฟ้าหมดเลยนะคะกุญแจรีโมทลูกค้าพวงมาลัย multi นะคะสองข้างเลยนะคะแล้วก็หน้าจอเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay ได้นะคะ ฟังก์ชันครบหนักจัดเต็มลูกค้า Airbag สามลูกเกียร์ธรรมดาหกสปีดไมล์เก้าพัน ตามแจ้งไมล์แท้ไม่มีกอแล้วก็เป็นโหมด Eco Power ลูกค้านี่นะคะสวยมากเบาะหนังรอบคันนะคะทำความสะอาดง่าย นี่ด้านหลังมีพักแขนวางแก้วให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บางเดิมทั้งคัน กันชนท้ายลูกค้าขามีเซ็นเซอร์ติดมาอีกสี่ตัวไม่พอเอาไปอีกกล้องถอยอีกหนึ่งตัวแม็กไลเนอร์คันนี้ก็ตรงรุ่นไปเลยจ้าแล้วก็สำหรับใครที่อยากได้นะคะรถหล่อๆเหมือนได้ขับน้องๆป้ายแดงนะ เอส ซี ซี Motor นะคะ ยินดีให้บริการนะพี่จ๋านี่ สวยมากเออ บอดี้รถนะคะ ก็สำหรับใครนะอยากได้นะคะ วายนะคะ มีบริการทำสัญญาถึงที่ส่งรถได้ฟรีถึงบ้านอยู่จังหวัดไหนก็ออกได้อยู่ในประเทศไทยแค่นั้นพอเบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดด้านล่างทักมาโทรมาได้เลยจ้า